อุ๊ยกินอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กินโอคอฟฟี่ไง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า คุณอยู่ในช่อง
คุณอยู่ในช่อง โฮ tie-in แบบปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่าต้นคลิป
ต้นคลิปไง วันนี้เราจะมาทำ reaction ของdaddy ของพวกเรา
ที่พวกเราชอบ
แค่พูดก็เสียวกีไปหมดแล้ว
เราเคยทำ react ส่วนตัวให้เขาอยู่หนึ่งรอบ
ใช่สมัยก่อนก็คือเฉลยแล้วกันมันคือคุณ daddy แจ็คสันไงแจ็คสันหวังไง
คนอะไรมันหล่อขนาดนั้นวะถามหน่อยถามจริงๆ
แบบทุกวันนี้ที่ทำบุญสวดมนต์ขอพรอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นจะมีชื่อแจ็คสันว่าหนูขอให้หนูได้ผัวหน้าเหมือนแจ็คสันหรือว่าขอให้ได้แจ็คสันเป็นผัวเลย แต่พระข้างหน้าก็คงยิ้มมุมปาก <laughs> ดูรูปสลัดรูปไปก่อน
<laughs> ทำไมมึงขออะไรที่มันอภินิหารจังอะ
เออ ก็คนเรามันอยู่ในความหวังปะ
อ๋อแล้วก็มีความหวังไงวันนี้เราก็เลยจะมายนโฉมหน้าของ
ลิ
daddy แบบ
daddy น่ะเขาปล่อยเพลงใหม่เป็นในค่ายของ
ใช่
daddy เองก็คือทีมหวัง
ทีมหวัง
เออเป็นเพลงที่สองคือจากเออก่อนหน้านี้นางปล่อยมาเพลงหนึ่งแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนที่นางแบบท่าเต้นที่เป็นแบบหมาป่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่ไปตามจีบหญิงกลางสายฝนน่ะเออ
อันนี้ก็ปล่อยมาอีกครั้งหนึ่ง
ปล่อยมาอีก ไปดูก่อน
ว่าเกี่ยวกันไหมหรอ
เกี่ยวกันไหมฉันไม่แน่ใจแต่นางเอกหน้าคุ้นๆแต่ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ
พอพ่อกลับจีนแบบ direction ของทีมพ่อก็เป็นแบบจีนเลยเนาะ
เป็นเอเชียเหรอ
เป็นแบบ
เอาจีนปะล่ะ
แต่เป็นค่ายที่จีนอยู่แล้วนี่ทีมหวังอยู่แล้ว
ดูมาด้วย
แต่สไตล์เหมือน MV ที่แล้วเลยนะ Pretty Pretty Peace มั้ง
หรอ อืม Leave me loving you
พ่อเป็นคนครัวเหรอ
พ่ออยู่ไหน
ตายแล้วพ่อ
อุ้ย
มึงแค่ท่าถือจานอะ ทันโทษนะคะ
โอ้ my gosh
อย่ามาเรียกฉันว่าที่รัก
บ้าบัดยิ้มอะไรให้
จงเรียกชื่อฉัน
เออเหมือนหนังจีนเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่ค่ายนี้นะเป็นค่ายเปิดที่จีน
นี่คือนางเอกปะ
ใช่
สวยจัง
อ๋อนางเอกคนละคนกับอันที่แล้ว
โอ้ยสวยจัง
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
เพราะประเทศเราคือกินโยเกิร์ต
เป็นเพลงภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม
ใช่ พ่อเนี่ยเป็นอะไรกับร้านอาหารและผู้หญิงกับร้านอาหารมากปะ MV ที่แล้วก็ไปกินข้าวร้านหนึ่งแล้วไปเจอผู้หญิงก็ตามจีบเขาเต้นจนหัวเปียกหัวเปียน
เป็นธุรกิจของพ่อไง
แต่พอมา MV นี้ไม่ได้เป็นลูกค้านะเป็นพนักสงสัยรอบที่แล้วไม่ได้จ่ายเงินไงรอบนี้ต้องล้างจานใช้หนี้
โอเค ไปโอ
โอ้ย
้ย
อยากกอดเอวใครสักคนแบบนี้ อยากซ้อนจักรยานแต่ผู้ชายปั่นไม่ไหวแน่เลย เบาหน่อยเบาหน่อยชะนีเบาหน่อย
เออ ฉันตบไม่ได้นะเมื่อกี้
เดี๋ยวลองพื้นติดใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
เฮ้ยพีกชัยพีกชัยมาขายสูตรเหรอ
พีกาชัย <laughs> ไม่ใช่
เหมียนเลย
เหมือนมากเหมือนมาก
ไม่เขามากับแฟนเขาไงพ่อ
เกี้ยวกาดเหรอผู้ชายที่มาด้วยอ่ะ
MV ถ้าเป็นไทยคือ MV ของไมค์พิรมพร
โอเคทำไมอ่ะ
อ้าวมีความต่ำต้อยไงแบบฉันมันคนระดับฉันเป็นคนล้างจานแต่ผู้ชายที่มากับเธอคือพีกชัยที่เป็นแบบเจ้าของร้านสูท
อ๋อเหรอ เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนมาก
แต่ผู้ชายรวยอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ไงไม่ใส่ใจผู้หญิงไง
เออ ดูเป็นเจ้าพ่ออะ คือประมาณว่ายังไงอ่ะยังไงก็ขอให้ได้ฉันได้จีบเธอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย เขาก็ชอบแหละข้างรักไอ้ข้างรักอ่ะข้างรักลูกค้าไง
เออ
โอ้ยยิ้มอะไรอ่ะดูทิ้งร้อยทิ้งล้านอยู่ปะหน้า
โอ้ย มโนจิตเหรอ
อ๋อ มโนจิตมโนใจ
อะไรอ่ะ
เพลงนางดีนะ
ดอกไม้ที่ใส่ เออดีดี
เพลงนางแบบ
ฉันว่ามีกลิ่นอายย้อนยุคเบา
เอออินเตอร์เลยอ่ะ ฟังง่าย
ๆไม่ทำงานแล้วเว้ย
นี่นี่นี่
มาว่าแล้วเว้ย
นี่เจเลงว่าแล้วไปล้างจานไอ้หนม
ผมเซ็งว่ะ ผู้หญิงเขามากับแฟนเขา อุ้ยแต่งงานเหรอ
แต่งงานเหรอ เฮ้ยพล็อตมันไทยเหมือนกันนะพล็อต MV เนี่ยเขยไทยหรือเปล่า
Whatever you do, don't leave me loving you. If you tiptoe out in the morning, I need a warning. Don't leave me loving you.
โอ้ยอกหักอ่ะ
หรอก็ไม่สมหวังเหรออุ้ยแต่ว่าเพลงเหลืออีกยาวเลยอ่ะ
ไอเรา เออว่ะ ไอเรามันคนต่ำต้อยล้างจานจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
เออ
พล็อตไทยไหม
เรามันก็แค่ปั่นจักรยานดูเขาสิมีรถเปิดประทุน
ขับรถเปิดประทุนโก้หรู
ยังไงอ๋อ
ฮะ Director by แจ็คสันหวังกับ
Direct บะ เออ
เลยเหรอ
Produce by ทีมหวัง อ๋อ ข้างหลังเป็นเบื้องหลังอ้าวก็ไม่สมหวังจริงๆอะสิ
อ๋อเป็นแบบ
อุ้ยหล่อจังเลยอะ
มันแบบลุกผู้บริหารค่ายอะเนาะ มันเจ๋ว อะ
Script by แจ็คสันหวังด้วยนะเธอ ทำเอง
You don't call me baby,
เลือกแขนเองด้วย
เลือกเอง
you call me
หล่อเว้ยอีเหี้ยเฮ้ย เครียด
I keep on hoping
อ๋องหวัง
nothing has changed.
เธอดูดิเธอดูหน้าผู้ชายแบบนี้ดิที่มันมาขโมยหัวใจเราอ่ะพี่นิว
ถ้าฉันมากับ ถ้าฉันเป็นชะนีคนเมื่อกี้ใช่ปะ นี่ฉันเลือกอันนี้
พี่เรื่องคันนี้ต่อให้ล้างจานเราไปช่วยทำมาหากิน มันมีทางให้คนได้รวยขึ้น
แต่เธอต้องปั่นจักรนะ
แต่ฉันได้กอดเอวผัวแบบนี้ก็โอเคนะ
โอเค
Here, and then I'll use my towel.
บล็อกช็อตเหรอบล็อกช็อตเหรอ
เออ ตามผมมาครับ เอามุมกล้องประมาณนี้ นี่เอาแบบนี้นะครับ อ๋อเขาจัดแสงเป็นแบบ แดงแดงแบบจีนไปเลยนะ หล่อจังเลยอ่ะ อุ๊ยวันนี้ฉันแต่งตัวเหมือนเขาแม้เธอ
ใช่แต่เธอคือนี่หวังอะเฟิร์สหวัง
เฟิร์สหวังเหรอ อุ้ยมามา
นาง director เองหมดเลยนะนางไม่ได้แบบกี้จุนะนางทำเอง
ลีฟเอง
แค่นี้ก็เสียวแค่นี้ก็เสียวแล้วแค่พ่อ
Leave Me Loving You.
ยิ้มให้
For the music video, I came up with a treatment that follows my previous release,
อ๋อเหรอ
Pretty Please,
Pretty Please
still staying in the times of
อ๋อนี่ไงเขาเป็นแบบ
เออเออเออ
ยุค 90 ของฮ่องกงไง
90s Hong Kong Chinese
แบบ
เออ
movie style.
สไตล์แบบ 90
Yeah, the way I decided to shoot the video, it's more towards movie structure this time, rather than like the musical
หนังจีน 90 ฮ่องกง Ringo
and choreo performances
อ๋อปั่น
ทีมนางดี เนาะดูดิ
like I used to.
เนาะ
ไลท์ตรง lighting คือสวยแบบแพงไปหมดเลยอ่ะ
นางดูแบบ จอยกับที่ดูดิดูแบบ
เนาะดูจากการทำงานแบบ
คุยกับทุกภาคส่วน
The storyline of Leave Me Loving You music video,
เพราะ นาง ลุยน่าจะมา ลุยทีมหวัง
well, it's another love story.
เต็มตัวแหละ
เออ
ซึ่งก็ดูมี potential ไปได้ไกลนะ
I'm playing a role of a dishwasher in a restaurant,
ค่ายเนี่ยเพราะดูดิ คุณภาพอยู่นะ ไม่ใช่แบบ
and I fell in love with this girl since the day she came in.
นางบอกว่านาง เป็น dishwasher เป็นคนล้าง
Everything about this love story only happened in my mind.
จานอยู่ใน restaurant
It's my imagination. It never happened.
imagination ด้วย
เป็นเหมือนแบบจินตนาการว่า
She doesn't know me.
เออ
มีความสุขกับ
And
ผู้หญิงคน
lastly, she got
ก็เหมือนข้างรักอะคิดไปเองอะ
มันเป็นไปไม่ได้ไงยังไงผู้หญิงเขาก็มีแบบคู่
ไม่เป็นไปไม่ได้
very interesting
มั่นคู่หมาย
ก็บอกแล้วมันคือไมค์พิรมพรในเวอร์ชั่นฮ่องกง
style this time.
ดูดิ
เช็คมอทุกอย่างเองหมดเลย
ดูรอยสักดูแขน เครียดแบบ
โอ้ มา
โหมันหล่อ
ถ้าฉันไปเป็นเบื้องหลังเราแบบ
ฉันอยากกอด
เลิกกองเราก็อะ
กับผู้กำกับอย่างเงี้ย
ปรบมือให้กับคุณ JacksonWang
มันหล่อมันหล่อแบบ วู้
มันไม่ใช่แค่หล่อ หล่อ
หล่อตะโกนอ่ะ เออแต่ว่า เพลงไม่ติดเพลงอินเตอร์
เออ
ทำนองดนตรีคือฟังง่ายเข้าถึงได้ทุกชนชาติ MV สวยเป็นแบบสไตล์คือยุค 90 ฮ่องกง
represent กันเป็นฮ่องกงกลายเป็นจีน
เป็นจีน lighting ไม่ติดความหล่อไม่ ไม่อยากจะ
ไม่เคยติด
ไม่เคยติด
พี่ผิดก็ใช้ไม่ติด
พี่ไม่ติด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 ไปหมดเลยอ่ะ
อย่างเดียวที่ติด
ตัวฉัน
เขาติดเรา
เขาติดเราเพราะว่าเราอาจจะซ้อนจักรยานเขาเราอาจจะมียางคดบ้างอะไรบ้างหรือโซ่หลุด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเธอไปเล่นอันนี้อันอาจจะต้องเปลี่ยน position เป็นให้เธอปั่น
ปั่น
แล้วให้เขากอดแต่ว่าเขาจะ
ก็แต่เขา
เธอนึกออกไหมอย่างนี้
จะกอดอย่างนี้แล้วมือเขาจะอยู่ห่างอย่างนี้มือเขาจะคุยกันสองฝั่งว่าอีกนิดนึงอดทนหน่อยอีกนิดนึงจะถึงกันแล้วจะถึงกันแล้ว
เธอนึกถึงไหมท่านี้มันคือแบบเหมือนไปอุ้มกระถางต้นไม้ที่จตุจักร
ใช่
เฮ้ย
โอ่ง
โอ่งราชบุรี
อุ้มโอ่ง เฮ้ย
น่ารัก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพ่อเนี่ยจับสังเกตได้นะ MV ที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นแบบไอ้หนุ่มชุดนี้เลยไอ้หนุ่ม styling 90ฮ่องกงเหมือนกัน
หรอ เออเออ
ไปในร้านอาหารแล้วไปข้างรักไปเจอลูกค้าร้านอาหารด้วยกันโอ้ร้องเพลงจีบเขาเต้นฝนตกตัวเปียกเห็นสรีระก็คือไม่หยุดจีบพอมา MV นี้ก็คือ ตุบกลายเป็นแค่ไอ้คนรักเขาครั้งเดียว
ใช่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
แต่ว่านี่ไงรอบที่แล้วไม่จ่ายค่าอาหารเขาไงรอบนี้มันเป็นเด็กล้างจาน
ล้างจานเป็นภาคต่อเหรอ
เป็นภาคต่อคือล้างจานใช้งานใช้เงินเขา
<laughs>
เฮ้ยเหมือนขึ้นรถไฟเหาะตลอดเวลาเลยดู MV เนี้ยมันแบบวู้มันแบบ
เขาหล่ออ่ะทำไมเขา
เนี่ยไม่รู้จะพูดคำไหนนะว่าเขาหล่อเขาหล่อ
ช่างปั้นอ่ะ
สวรรค์มันปั้นลงมาให้แบบเนี้ย
แบบสวรรค์ตั้งใจปั้นอ่ะไม่เหมือนพวกเราที่โยนลงมาเลย
โยนลง <laughs> อีดอก
หน้าเลยกระแทกกับพื้นนิดนึง
สวรรค์ สวรรค์แม่งงานหยาบกับพวกเรามากเหมือนแบบออกมาปั้นมาแล้วโยนลงไปให้เกิดอ่ะ
ไม่เขาปั้นแจ็คสันใช่ไหมเขาจะมีแบบอุปกรณ์เนี่ยกรีดตรงนี้หน่อย ปั้นตรงนี้
เขาใช้มืออุปกรณ์พวกเราเขาใช้ตีนปั้น
ใช่ เขาใช้แบบ ไป
ไป
พอมึงลงไปได้แล้ว
ขยำไปแป้งโด
ไม่รู้ว่าโยนลงมาหรือโยนขึ้นนะพวกเราอ่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชมดีมากค่ะไม่รู้จะพูดอะไรละคลิปนี้ก็คือลองไปดูกันเองแล้วกันเราจะรู้ว่ามันดีขนาดไหน
ใช่แล้วว่าทุกคนกรีดอยู่แล้วเราก็กรีด
เราก็กรีดเนี่ยตอนนี้แบบเยี่ยวข้างล่างเนี่ยเปียกแล้วพอเยี่ยวแตกหมดแล้วเนี่ย
เปียก เดี๋ยวเราอยากเห็นแล้วอยากล้างจานเดี๋ยวต้องลงไปล้างจานก่อน
ใช่เพราะว่ากินข้าวเสร็จจะไม่ล้างจานค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปของพวกเราแล้วก็แดดดี้แล้วก็
นะคะ
อุดหนุน ช่องนางแมวป่าและ
โอสคอฟฟี
โอคอฟฟี่นะคะ
่
อันนี้เป็นยูสุ sparkling หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นกาแฟส้ม
กาแฟส้มน่าจะเป็นเครื่อง
อร่อยมากคุณผู้ชมไปกินกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ
ใช่ใช่ นะคะ ฝากด้วยนะคะแฟนคลับของทั้งทีมหวังนะคะแล้วก็
เฟิร์สหวังด้วยค่ะ
กอด เฟิร์สหวังด้วยนะคะก็กอดเซ
ก็เซก็ใจ
กอดใจนะคะ
รอบที่แล้วก็แฟนคลับก็เซน่ารักกับเรามากเพราะเราทำ react เพลง ไปของ GOT7 ไปเราให้ข้อมูลผิดไปเยอะเลย
เออ
แล้วก็มีการเข้ามาตักเตือนในแบบรูปแบบที่น่ารัก แล้วก็โอเคแบบ
เราก็เลยทำให้ใหม่
เราทำใหม่ไม่ใช่ว่าทำใหม่เพราะว่าแบบ กลัวคนมาด่านะ แต่หมายเรารู้สึกว่าเพลงมันดีแล้วแบบ
เออ
มันเราอยากทำอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่พลาดตรงที่เราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน
เพราะว่าช่วงมันจะมีช่วงแรกๆที่เราแบบว่าเราก็อยาก first impression อยากให้มา react มันจริงแต่ว่าหลังๆอ่ะก็คุยกันว่าอย่างน้อยอ่ะรู้ข้อมูลมาสักหน่อยไม่อันไหนไม่รู้เดี๋ยวมาถาม
ต้อง ใช่เนี่ย
คนดูก็ได้
อย่างเนี้ยถ้าเราพูดอะไรผิดก็แนะนำได้ว่าหรือว่าพ่อ
เออ
story พ่อเขาไม่ใช่แบบที่เราบอกหรืออะไรเงี้ยมาบอกกัน
ใช่แต่ก็ไม่ต่างไปจากนี้เราไหมก็ชัดอยู่นะไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่
น่ารักน่ารักไม่ต้องมีอะไรนะล้างจานอย่างน้อยล้างจานอ่ะฉันพูดถูกละพ่อล้างจานจริงพ่อถือจานแล้วล้าง
อย่างน้อยคือผิดกาชัย
พี่ก็ใช่ใช่
ใช่ไปแล้วจ้าทุกคน
ไปแล้วจ้าคุณฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ